สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาแบ่งปันวิธีถักเสื้อให้ได้ตามไซส์หรือตามขนาดที่เราต้องการนะคะ ครูใช้ลายนี้นะคะ ในการอธิบาย ซึ่งลายนี้ลักษณะของการถักดอกเนี่ยครูได้สอนวิธีการถักดอกไปแล้ว ครูจะมาทวนวิธีการถักดอกนิดนึงนะคะ ครูได้สอน วิธีการถักดอกซึ่งเป็นขนาดนี้นะ ลายจะอยู่ที่ขนาดนี้ จะเห็นว่าลายตัวนี้กับลายตัวนี้นะคะ มันเป็นลายเดียวกัน แต่ความกว้าง นะคะ เห็นไหมว่าความกว้างของดอกเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ครูมาดูที่ครูสอนไปมันเป็นความกว้างขนาดนี้นะคะ ความกว้างขนาดนี้ก็คือประมาณ อันนี้รีดแล้วนะ อันนี้เป็นชิ้นงานที่รีดแล้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วครึ่ง นะคะ แต่ความกว้างของตัวนี้ ความกว้างตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้ว นะคะ จะขยายขึ้นมาหน่อย อันนี้ครูจะมาแบ่งปันวิธีการทำทบทวนนิดนึงนะคะ ทบทวนนิดนึง สำหรับวิธีถักลายนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่ 6 หลังจากนั้นเราก็ทำพอ1คอนะคะ ให้ได้23ให้ได้24 หลัก เมื่อได้ 24 หลักแล้วนะคะ เราก็ทำช่องตัวนี้ให้มันได้ทั้งหมด 8 ช่อง เห็นไหมว่ามันเป็น 8 กลีบดอกใช่ไหมคะ หลังจากที่เราทำช่องให้ได้ 8 ช่องแล้วนะคะ แถวแรกจะเป็นพอ1คอ5 แถวที่ 2 เป็นพอ1คอ7แถวที่ 3 เป็นพอ1คอ9 อันนี้จะอยู่ที่โซ่ระหว่างเนี้ยจะอยู่ที่ 3 พอแถวที่ 4 แถวที่ 4 จะเป็นพอ1คอ9 แต่โซ่จะเป็น 5 แถวที่ 5 จะเป็นพอ1คอ9 แต่โซ่จะเป็น 10 นะคะพอแถวต่อมาก็จะเป็นพอ1คอเราจะลดเหลือ 7 แล้วก็ทำโซ่ 5 ลง 2 ครั้งนะคะ แถวต่อไปจะเป็นพอ1คอ5 แล้วก็โซ่ 5 แล้วก็จะเป็น พอ1คอ3 รวบนะคะ ทีนี้ระหว่างดอกมันก็มีเป็นใยแมงมุม แล้วก็จะมีเป็นดอกเล็กๆใยแมงมุมดอกเล็กๆใช่ไหมตามลักษณะของลาย เมื่อเราทำแบบนี้นะคะ อันนี้คือสิ้นสุดของลาย เมื่อเราทำแบบนี้แล้ว ให้เราวัดว่าดอกที่เราถักเนี่ย มันได้ความกว้างความยาวเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของวิธีการถักนะ ถึงเราจะถักใน YouTube หรือตามวิดีโอของใครก็ตามนะคะ ลักษณะของการดึงด้ายหรือแรงมือเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นว่าให้เราใช้แรงมือของเราเป็นหลัก เมื่อเราถักได้ดอกแล้ว เราก็นำไปรีดเพื่อจะได้ให้เห็นความยืดหยุ่นของตัวด้ายที่เราใช้นะคะ เราก็จะได้เห็นขนาดของ งานที่เราได้ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาคำนวณรอบอกของเราที่เราต้องการที่จะใช้นะคะ รอบอกที่เราต้องการที่จะทำว่างั้นเถอะนะคะ ตามไซส์เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาจำนวนดอกเนี่ยมาคูณ มาหาร สมมติ รอบอกเรา40เราถักตัวนี้ได้5ฉะนั้นว่าเราเอา5ไปหาร40เราจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ดอกคะ ถ้ารอบอกเรา40เราเอา5ไปหารมันก็จะต้องทำทั้งหมด8ดอก อันนี้ตามลักษณะของการถักเสื้อตัวนี้นะซึ่งครูมีสอนนะคะ มันก็จะทั้งหมดมันก็จะได้8ดอกมันเป็นการลงท้ายด้วยเลขคู่เราสามารถที่จะถักต่อไปได้ คราวนี้เรามาดูนะคะซึ่ง บางครั้งนะคะมันก็ไม่ได้ลงตัวอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติว่าบางคนรอบอกแค่36ทำไงอะทีเนี้ย นะคะ36รอบอก36อันนี้5ใช่ไหมถ้าเราต่อมา3หน้า3หลัง3มันเป็น6มันก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะมันก็จะได้รอบอกแค่ประมาณ30นิ้วแต่ถ้ารอบอกเรา36ทำยังไง ถ้ารอบอกเรา36มันก็จะต้องเป็นกี่ดอกคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะต่อไป4ดอกนะคะ4ดอกหน้าหลังต้องเท่ากันนะเมื่อกี้4ดอกเราคำนวณมาแล้วมันก็จะได้ต้องรอบอกตั้งเท่าไหร่คะ40ซึ่งมันเกิน จากไซส์ที่เราต้องการเราจะทำวิธีไหนนะคะเราก็จะทำวิธีนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ เราก็จะทำโดยวิธีการขยายดอก ให้ได้ดอกที่มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราจะต่อ3ดอกตามแบบเนี้ยนะเราจะต่อ3ดอกมันก็ไม่พอต่อ4ดอกมันก็เกินนะคะเราก็จะใช้วิธีการขยายดอก วิธีการขยายดอกอันนี้เฉพาะดอกนี้นะคะแต่ละดอกจะไม่เหมือนกันนะ วิธีการขยายดอกอันนี้ครูก็จะถักขยายดอก มาโดยวิธีนี้ เห็นไหมว่าลักษณะของดอกก็จะเหมือนกันแต่ครูจะขยายดอก วิธีเริ่มต้นนะคะโซ่6เหมือนกัน24หลักเหมือนกัน8ช่องเหมือนกันนะคะพอต่อมาครูก็ทำ5 7 9อันนี้เหมือนกันเลยนะเหมือนกันกับดอกเล็กเมื่อกี้แต่ครูจะเพิ่มจาก9เป็น 11นะคะ อันนี้เพิ่ม 11 อันนี้โซ่ก็ยังเหมือนเดิม อันนี้ก็ยังเป็น 11 แต่เป็นโซ่ 5 นะคะ อันนี้ก็ยังเป็น 11 แต่เป็นโซ่ 10 คราวนี้ครูก็จะลดละจาก 11 ก็เป็น 9 อันนี้ก็ถักเหมือนเดิมเลย เหมือนลายดอกเล็กตัวนั้นเลยนะคะ เป็นใยแมงมุมแล้วก็เป็นดอก พอถัก 9 ครูก็ลดมาเป็น 7 เป็น 7 เป็น 5 แล้วก็เป็น 3 เป็น 3 ครูจะถักธรรมดาก่อนนะคะ แถวสุดท้ายครูจึงเป็น 3 หลักรวบ เห็นไหมว่าครูเพิ่มมาอีกนิดเดียวนะคะ เพิ่มมาอีกนิดเดียวแต่ดอกที่ได้เนี่ยก็คือมันก็จะขยายเพื่อให้ได้ความกว้างเป็นที่ต้องการนะคะ ให้ได้รอบอกของเรา อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆนะคะ เมื่อครูขยายนะคะ ครูนำไปรีด ครูก็จะได้ความกว้างของดอกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะประมาณ6ถึง6ครึ่งนะคะ อันนี้แล้วแต่แรงมือเราอีกด้วยแหละนะคะ อย่าลืมว่าเราถักดอกแรกแล้วเรานำไปรีดก่อน แล้ววัดดูว่าความกว้างของดอกเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาคำนวณหารอบอกของเรา เมื่อเราทำแบบนี้นะคะ เราถักชิ้นงานไหนๆเราก็จะใส่ได้นะคะสำหรับการถักเสื้อโดยวิธีต่อดอก แล้วเจอกันวีโอหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ